นาโนคิดจะพาเด็กๆเมืองไทยเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะ มาเที่ยวตลาดปลานิโจ แล้วดูตรงนู้นน้องปนาเห็นไหมลูก ใหญ่เลยอู้ถ้วยนี้ก็กุ้งตัวใหญ่แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนลอยขึ้นสวรรค์
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
นาโนคิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปันนาปันโนนาโนคิดจะพาเด็กๆเมืองไทยเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะ มาเที่ยวตลาดปลานิโจ ซึ่งอยู่ที่เมืองซัปโปโรในเกาะ Hokkaido นะคะ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีปูทาราบะตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ มีอะไรเยอะแยะเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นของอร่อยๆของเกาะ Hokkaido ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปชมข้างในกันค่ะ โอ้โห นี่ปูทาราบะทั้งนั้นเลย โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย มาดูตัวนี้กันสิ นี่เนี่ยนี่เล็กแล้วนะเนี่ย นี่เล็กแล้วนะเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดเล็กนะคะเนี่ย แล้วดูตรงนู้นน้องปนาเห็นไหมลูก ใหญ่เลยโอ้ค่ะ อันนี้เป็นปลา น้องปนา
หอย
แล้วก็หอยนะ โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้ว หอยนี่ตัวใหญ่เลย อันนี้
หมึกปลาหมึก
หนวดปลาหมึกยักษ์ ใหญ่มากๆเลยอ่ะแม่เอามือเทียบให้ดูดีกว่า หนวดปลาหมึกยักษ์มือแม่แค่นี้เองเหรอฮะ ที่เหลือก็คือหนวดปลาหมึกยักษ์เลย ไข่ปลาแซลมอน โอ้เต็มเลยนะคะ ไหนมาดูปลาด้านนี้สิคะตัวใหญ่เลยอ่ะน้องดูปลาด้านนี้สิลูก อ๋อ นี่คือไข่ปลาแซลมอน ใช่ไหมไข่ปลาแซลมอนนะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นปลาตัวใหญ่ด้วยเนาะไปดูด้านนี้กันนะคะ อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดที่นี่ก็จะหวานอร่อยเลยนะคะ ของ Hokkaido นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่ อันนี้คืออูนิไข่หอยเม่นนะคะอ้าวแล้วดูมาดูนี่ซิมาดูก้ามปู นั่นแค่ก้ามมันนะคะ ใหญ่สุดๆเลย เต็มจอเลย ส่วนอันนี้ก็หอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์น้องปนา น้องปนาจะซื้ออันนี้อ่ะเดี๋ยวปนาซื้ออันนี้นะคะ ซื้ออันนี้ปนาเอาเงินให้พี่ค่ะอาริกาโตโกไซมาเอาเงินให้พี่ค่ะ อาริกาโตโกไซมาถุงเอาไหมขอบคุณมากค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ใหญ่สุดๆเลยของเทนี้นะคะ
これスイートよ。
โอ้หวานด้วยเขาบอกว่าหวานด้วยโอ้ค่ะ thank you วันนี้ลูกสีชมพูน่ารักดีนะเนี่ย แล้วลูกสีชมพูเลยเรื่อยๆน่ารักดีชมพูอ่อนน่ารักดีนะคะ มีเมลอน กินอะไรอีกคะ โอ้นี่เต็มเลยเป็น มีจริงอยู่แล้วดูสิ ใหญ่เนาะที่นี่เนาะใหญ่เลย นี่มันมาจากทะเลลึกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตัวมันใหญ่เลย ดูไปดูมานะคะดูปูตัวใหญ่ชักหิวเดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่าค่ะว่า เนื้อปูทาราบะตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีรสชาติยังไงนะคะดูภาพสิคะเด็กๆโอ้โหตัวใหญ่เลยแล้วดูแต่ละเมนูของเขาน่ากินหมดเลย
มันไม่เหมือนกัน
นี่อ่ะดู นี่
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนแล้วนี่ปูนะแล้วนี่มือแม่แค่นี้เองปูใหญ่กว่ามือแม่เอง
แต่มือปันนาใหญ่กว่ามือ
นะเหรอนี่แต่ละตัวดูสิ
ปูตัวเล็ก
ตัวเล็ก
มีปูทาราบะด้วยค่ะ
ค่ะนี่แหละ
แล้วมันก็มีหอยด้วยค่ะ
มีหอย
มันมีต้นไม้ขึ้นบนหอยค่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิเนาะ เปลือกหอยนี่มันเหมือนมีต้นไม้ขึ้นอยู่ บนเปลือกมันนะ ส่วนปูนี่นะคะคือปูทาราบะตัวเป็นๆเลยนะคะตัวใหญ่เลยใหญ่มากๆใหญ่ทุกตัว
โหตัวนู้นใหญ่อ่ะ อันนี้ตัวนี้ยังเล็กนะ
นี่ต้อง
อันนู้นตัวนู้นใหญ่กว่า
ใช่ดูด้านบนนี้นะคะเทียบกับมือแม่นะมือแม่แค่นี้เองจิ๋วเดียวเลย
ด้านบนเนาะ ขอรู้ว่าคันมองหน่อยดิ
นะ
บนหน่อย
มาแม่อุ้มดูนะนี่ด้านบนใหญ่เลย
โอ
โอ้โหหนักเลยไม่รู้ปูกับหนูนี่ใครหนักกว่ากันนะเนี่ยเป็นยังไงเห็น
้ ต้องเป็นหนู
หนูเหรอเห็นหรือยังคะ ปูตัวใหญ่ๆเวลาไปจับปูไม่ได้จับง่ายๆเนี่ยต้องออกไปกลางมหาสมุทรเลยอันตรายมากเลยนะพายุอะไรก็เยอะเลยที่กลางมหาสมุทรเพื่อไปเอาปูนี่มานะคะอันนี้ก็คือปูทาราบะจริงๆเลยนะคะแล้วเขาเอามาใส่กรอบ เก็บไว้นะคะนี่ให้เด็กๆดูเลยตัวมันใหญ่มากๆเลยแต่ถ้าจะบอกว่ามันใหญ่ขนาดไหนเราก็มองไม่ออกเนาะเราจะต้องเอามือมาเทียบอันนี้มือแม่นะ มือแม่แค่นี้เอง <laughs> มือแม่แค่นี้เองที่เหลือเนี่ยปูหมดเลยโอ้โหใหญ่จริงๆ อาหารมาแล้วค่ะมีก้ามปูนะคะอ้ำ โอ้โหเป็นไงบ้างจ๊ะอร่อยไหม
อร่อย
เนื้อดีเลยเนาะอันนี้
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรออันนี้ก็ซุปปูนะคะ
นุ่ มแต่ไม่รู้สึก
เหรอนี่ก็ก้ามปูนะคะข้าวแม่จ๋านะ นอกจากนั้นก็ยังมีปลาอีกนะนี่ ถ้วยนี้ก็ กุ้งตัวใหญ่แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันดีกว่าชิมซิอร่อยไหมปลาก็ตัวใหญ่เลยนะคะ
ตรงนี้มันมีกาวก้ามปูค่ะมีแป้งชุบค่ะขาวๆก็คือแป้งชุบค่ะ
ค่ะ King Crab
แล้วก็น่ากินแล้วค่ะ
ว้าว King Crab นะคะ อร่อยนะ
อร่อย
อ๋ออร่อยเหรอแม่กินบ้างนะขอแม่กินบ้ คุณนากินคนเดียวได้ไง อร่อยค่ะ แล้วแต่จะกินมันปูนะคะ ตักมาแบบเน้นๆเลย อุ้ยฟันขึ้นเลย เหมือนลอยขึ้นสวรรค์ กินอิ่มอร่อยจนมืดเลยค่ะ แล้วตอนนี้หิมะก็ตกลงมาโปรยปลายมาเลยค่ะ ตกหนักเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีลมพัดแรงด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เดินชมปูชมกุ้งชมหอยแต่ละตัวนี่คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ที่ตลาดปลา Fish Market นะคะ นิโจ Fish Market ในซัปโปโร Hokkaido นะคะ หนาวเลยไหมคะ หนาวไหมลูก
หนาวค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ เราเดินชมไม่พอเกิดหิวขึ้นมานะคะ เอาไปกินด้วยนะคะ เข้าร้านอาหารสั่งสั่งสั่งให้เขาทำปรุงให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วตอนนี้หิมะก็เริ่มตกแล้ว เดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับที่พักกันก่อน วันนี้อิ่มจริงๆเลยนะคะ คลิปหน้าแม่จ๋าจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมไปเที่ยวกับแม่จ๋านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้
กดกระดิ่ง
นาโนคิด
กดกระดิ่งกิ๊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 ง
สวัสดีค่ะ ข้าวโพด Hokkaido
หิมะยยักษ์มากมายเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ